สูงครับโดยงานพัฒนาสังคม พัฒนาชุมชนและส่งเสริมอาชีพในการดำเนินโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานการกำจัดขยะมูลฝอยของเทศบาลตำบลโคกสูงนะครับได้มีโครงการ ฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพ เพื่อ เพิ่มรายได้จากขยะให้กับชุมชนนะครับ โดยนะครับมีโครงการทำไม้กวาดจาก ขวดพลาสติกนะครับ เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับครัวเรือนของสมาชิกนะครับที่เป็นสมาชิกของธนาคาร ขยะ ซึ่ง หน่วยงานของเรานะครับเทศบาลตำบลโคกสูงนะครับได้จัดโครงการนี้จัดโครงการฝึกอบรม จัดทำ โครงการจัด ทำสร้างรายได้นะครับจาก ขยะนะครับซึ่งเป็นขวดพลาสติกนะครับที่ทาง สมาชิกนะครับได้เข้าร่วมนะครับฝึกอบรมนะครับในการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะครับเพื่อ นำไปใช้ประโยชน์นะครับกับครัวเรือน และสร้างรายได้นะครับให้กับ กลุ่มหรือว่าครัวเรือนนะครับ เพื่อนะครับ ในการครั้งนี้นะครับหน่วยงานนะครับ พัฒนา สวัสดิการสังคมนะครับพัฒนาชุมชนนะครับก็ได้มีโครงการ นี้นะครับมาให้กับสมาชิกกองทุนขยะของเทศบาลตำบลโคกสูงนะครับได้เข้ามาร่วมนะครับในการ ฝึกอบรม นะครับการสร้างรายได้นะครับจากขยะนะครับซึ่ง ทาง เทศบาลนะครับตำบลโคกสูงของเรานะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจาก สมาชิกนะครับกองทุนขยะ ทุกหมู่บ้านนะครับใน เขตของเทศบาลโคกสูงรวมทั้งหมด มีทั้งหมด10หมู่บ้านนะครับ10หมู่บ้านนะครับสมาชิกก็ให้ความร่วมมือดีและ ผลจากการนะครับ ทำ ไม้กวาดจาก ขวด พลาสติกนะครับก็ สำเร็จผลอย่างดีนะครับ และ สมาชิกนะครับในกลุ่มนะครับก็ มีรายได้เพิ่มเติมและได้รับประโยชน์จากขยะนะครับ
พี่น้องบ้านเฮาหมู่ 10 นะครับ ซึ่งธนาคารขยะเฮาได้ดำเนินการมาเพื่อเป็นรอบที่ 5 เนาะ รอบนี้ครับ ซึ่งทางเทศบาลโคกสูงอยู่ในแนวนโยบายนะครับ ที่ให้ทุกหมู่บ้านได้มีกองทุนขยะในหมู่บ้าน เพื่อการบริหารจัดการจากพี่น้องบ้านเฮาทุกคนมาจัดการเองนะครับ โดยที่เทศบาลให้คำแนะนำกับพี่น้องบ้านเฮาทุกๆเรื่องในเรื่องการจัดเก็บขยะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นลดค่าใช้จ่ายของทางเทศบาลเพื่อ